อ่ะอยากถามอะไร ก็เขาคืบหน้าไง เขาไม่ได้คืบหลังอ่ะเขาคืบหน้าอยู่ เขามีการ อะไรเขาเรียกอะไรหาความเชื่อมโยงได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันก็ประกอบด้วยคนหลายกลุ่มหลายฝ่ายแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องใช้ การสอบสวนนะการสืบสวนการหาหลักฐานที่เป็นพยานบุคคลกับ วัตถุพยานนะต้องให้เวลาเขาหน่อยสิอย่าเพิ่งไปลงความเห็นว่าเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันมีคนอยู่หลายกลุ่มด้วยกันที่เข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้นะเพราะฉะนั้นต้องหาอันที่หนึ่งคือมันใครบ้างใครเป็นคนบงการหรือเป็นการทำเองหรือเป็นการทำโดยอะไรเรื่องที่มันกว้างกว่าในประเทศทำนองเนี้ย มันต้องเอาทุกอย่างมาอย่าเพิ่งไปสรุปเลยผมคิดว่าประเมินนี่ประเมินโน่นมันประเมินในเรื่องที่มันเป็นเรื่องความมั่นคงเนี่ย มันค่อนข้างจะอันตรายนะ เรื่องนี้เราต้องทำให้มันยุติได้ปัญหาผมอยากให้ทุกคน อะไรล่ะ แสดงให้เห็นว่ามันยังมีคนเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยมันยังมีก็ในเรื่องของการจัดหาระเบิดจัดหารายได้ในประเทศไทยนี่แหละคือสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้มากกว่ามันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก นะโดยเฉพาะยิ่งการแนวชายแดนนะเจ้าที่ทหารตำรวจเขาก็ดูแลแต่อย่าลืมว่ามันก็ข้ามไปข้ามมาในนอกช่องทางคนพวกนี้มันไม่เข้าช่องทางอยู่แล้วแต่ทำยังไง นะมันต้องหาวิธีการ แล้วก็ในกรุงเทพเนี่ย ผมเห็นแล้วผมเช็คดูที่ว่าไอ้การเช่าเนี่ยบางทีเช่ามาแล้วก็ไม่รู้ใครถามว่ามีประวัติไหมไม่มีคือง่ายๆไง เจ้าของสถานที่ก็โอเคเอา ปกติแล้วที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้ามีเรื่องมาเขาเช็คได้หมดใช่ไหมล่ะ นี่ถามมามีแต่ชื่อ นะไอ้บัตรประชาชนอะไรก็ไม่มีอะไรก็มีเนี่ย ต้องเริ่มจากตรงนี้นะเจ้าของกิจการบ้านเช่าอะไรต่างก็แล้วแต่นะครับ มันต้องมีที่ไปที่มานะอันที่สองก็คือไอ้การทำผิดกฎหมายเนี่ยต้องถ้าใครรู้นะอย่าไปคิดว่า กลัวเกลอก็แจ้งมาสิครับเดี๋ยวเราก็มีการปกป้องป้องพยานโครงการป้องพยานอยู่แล้ว ข้อสำคัญคืออย่าไปถ่ายรูปเขาเยอะสินะถ่ายรูปพยานเยอะๆพยานเขาก็กลัวนะวันหน้าใครจะไปดูแลเขาล่ะ ผมถึงบอกไงว่าต้องระมัดระวังการถ่ายรูปการไปแพร่ในสื่อ ไม่ว่าจะคนขับรถไปอะไรต่างๆมันอันตรายเขาทั้งนั้นใช่ไหม แต่ความสำคัญคือเจ้าที่บางคนก็ไม่เข้าใจนะเพราะนั้นผมย้ำไปแล้วทางตำรวจทหารการทำงานครั้งนี้เป็นการทำงานร่วมกันนะของรัฐบาล โดยทหารและตำรวจทหารไปทำคนเดียวก็ไม่ได้เพราะ ทหารก็มีมาตรา 14 เท่านั้นเองแต่เรื่องความรู้ต้องกฎหมายต้องใช้ตำรวจนะมันถึงต้องไปด้วยกันไงแต่เขาอาจจะแบ่งเป้าหมายก่อนนะครับระยะแรกถ้าไป รวมกันมันก็ไปได้น้อยก็แยกไปอันนี้มีมาตรา 14 ไปพอเริ่มเกิดเหตุพอปะทะหรือพอเจอแล้วก็รวมกันสอบสวนต่อ ไม่ใช่ตำรวจสอบไม่ได้ทหารสอบได้ไม่ใช่ ต้องให้เครดิตเขา วันนี้ขอบคุณนะเจ้าที่ตำรวจทหารฝ่ายบ้านเมืองทั้งหมดช่วยกันจนกระทั่ง ได้คำตอบมาว่า ว่าทำยังไงประกอบระเบิดที่ไหนต่างๆก็นี่ไง นี่คือสิ่งที่เขาทำกันมาตลอด10 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะรู้ชัดขึ้นนะครับใจเย็น นะบางอย่างก็เดี๋ยวให้เขามีหลักฐานเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะ ข้อสำคัญอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกโดยเฉพาะยิ่งการสะสมอาวุธสงครามนะท่านก็วิจารณ์วิเคราะห์ไปเรื่อยเนี่ยเกิดเหตุตั้งแต่ปีก่อนนั่นก็เกิดตรงนี้ตรงนั้นคือถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมายึดโยงมันก็ทำให้อะไร แนวทางสอบสวนสืบสวนมันเขวไปเหมือนกันนะ
สองคนที่ออกหมายจับล่าสุดนี้มันเกี่ยวข้องยังไงครับท่านนายกล่าสุดที่ตำรวจ
ก็มันอยู่ในกล้องไงเรา อยู่ในกล้องแล้วพิสูจน์ได้มันน่าจะเกี่ยวข้องขึ้นมันก็ในช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์มีระเบิดเกิดขึ้นเขาก็อยู่ตรงนั้นไง ก็มันก็เหมือนเมื่อคราวที่แล้วอ่ะ ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักแต่มีรูปในกล้อง มันก็อะไรก็ออกหมายจับไปก่อน เดี๋ยวมันหาเจอเองสมมุติคุณจำเขาไม่ได้เพราะคุณไม่เคยรู้จักเขาไงแต่บางคนเนี่ยหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยถึงมันจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนใส่แว่นอย่างนี้ก็ตามเพื่อนจำได้ ใช่ไหมเล่า นี่มันเดินขากระผกกระเพกเนี่ยจำได้หมดอ่ะ เดี๋ยวก็มา